เฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้พี่โบอยู่ข้างล่าง แล้วก็ได้ยินน้องวอเขาบอกเขาหนาวพี่หยิ่นทำไงดี
เฮ้ย
เขาบอกเขาหนาวอ่ะเฮ้ยโบก็ไม่รู้ทำไงโบก็เอามีแค่ดิสนีย์ซุมๆมาให้อ่ะ
อุ้ย
เออเขาบอกเขาหนาวอ่ะนะ
แต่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 
แต่
แต่
เฮ้ยมันจะไปเวนั้นจริงๆเหรอ แต่
แต่ ไม่อ่ะคุณเชื่อไหมว่าผ้าคลุมเนี่ยใส่แล้วล่องหน
จริงปะ
เชื่อไหม ต้องบอกไม่เชื่อดิไม่เชื่อ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะใส่ให้ดู
เฮ้ยจริงเหรอ
เนี่ยใส่แล้วล่องหนนะ
เออลองดูลองดู
เฮ้ย อยู่ไหนอะ
แรงมากพี่
เฮ้ย
อยู่ไหนอะ
พี่วอไปไหนครับเนี่ย
ไม่
ไม่
มันต้องเล่นแบบอะไรสะกิดอะไรอ่ะต้องแบบทำเฮ้ยใครสะกิดอย่างนี้ด้วย
โอ้ให้เขานัดปุ๊บ
อ๋อ
เออเมื่อกี้
เอาใหม่ขอผ้าคืนขอผ้าคืนเอาใหม่เอาใหม่
เอา คืนอ่ะให้อีกรอบให้อีกรอบ
อ่ะคัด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 
เมื่อกี้ไม่ออกอากาศเมื่อกี้ไม่ออกอากาศ
คัด อ่ะทุกคนเชื่อไหมว่าผ้าคลุมนี่ทำให้มันล่องหนได้
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เชื่อไหมเนี่ยข้างหลังข้างหลังเชื่อไหม
เฮ้ยมันจะมีผ้าคลุมอะไรทำให้ล่องหนได้เหรอไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อ จริงไหมเนี่ย
ไม่เชื่อ
อ่ะเอาลองดูอ่ะ
ลองเฮ้ย
เฮ้ย
จริงปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยจริงว่ะ เฮ้ย เฮ้ยอย่าเล่นอย่างนี้ดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
เอ
อะไรอะ
อ ระวังตกก็พอจ้ะ
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยมันล่องหนจริงเหรอ
ล่องหนจริงล่องหนจริง จริงจริง
ไม่ฉันว่าผ้าผืนเนี้ยเธอต้องคุมฉันเว้ยแล้วฉันจะหายไปจากตรงนี้
เนี่ย อ๋อ
เธอต้องคุมฉัน
เอาผมว่าล่องหนจริงลองดูป่ะ
ไม่เอา
ลองดูลองดูนี่
แต่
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 แต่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 
กลับมาแล้วเหรออะไรครับเนี่ยคุ้มเลยงานเนี้ยคือแบบ
คุ้มจริง